ฉันไม่อาจฉันไอ้นี้แล้วฉันช่วยเธอสั่ง
อะ มาถึงเรื่องข่าวที่ออกมาเนาะ เป็นไงมั่งตอน
ก็ก็อย่างที่ทราบๆกันนะคะก็ตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็คงมีการอธิบายชี้แจงจากตัวน้องเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไง
อืมแต่
ในส่วนที่เขาพาดพิงเราเอ๊ะผู้จัดการส่วนตัวว่ายังไงอยากมีอะไรชี้แจง
ก็จริงๆแล้วอ่ะคือเพราะว่าเรื่องแบบเนี้ยคือโอเคเขาพาดพิงตรงส่วนของเราจริงใช่ไหมคะแต่คือเราก็รับฟังไว้แต่ว่าก็อยากให้เขา
อืม
เออเราคิดดูว่าอย่างเรื่องบางเรื่องอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของการที่เราอ่ะสองคนแบบมาเจอหน้ากันแล้วก็เคลียร์กันหรือพูดกันตรงๆมันเป็นการบอกผ่านกับคนอื่นอีกมาอีกอย่างเงี้ยดังนั้นอ่ะ บางทีข่าวสารมันอาจจะบิดไปทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันก็คือถ้าในส่วนของทางตัวพลอยเองหรือพี่แพรเองเงี้ยก็ ไม่มีอะไรอยู่แล้วก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่หรือว่าเจอหน้ากันอะไรก็สามารถพูดกันได้เคลียร์กันได้ปกติดีอะค่ะ
เพราะว่าเรา
จะมีการนัดเคลียร์กันไหม
เรา
ก็จริงๆแล้วอะทางทางทางพลอยเองเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยที่เรื่องราวมันจะเป็นแบบเนี้ยก็คือเคยมีการทำนัดไปแล้วแต่ว่า
อืม
คุณแม่เขาอาจจะ
ก่อนที่ไลน์จะออกภาพไลน์จะออกมาใช่ไหม
ก็ใช่ค่ะแต่ว่าคือเหมือนแบบว่าเราก็มีการแบบมีการนัดมานัดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคุณแม่ก็อาจจะคิวไม่ตรงหรือคุณแม่ไม่ได้รับนัดมันก็เลยอาจจะบานปลายไงคะเพราะว่าเพราะว่าเราจริงๆอะเราก็ต้องมีทราบบ้างแหละเราพูดตรงๆว่าเราก็ต้องมีทราบบ้างว่าเออมันมีอะไรที่มันแปลกๆนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราแต่เราไม่คิดมาก่อนว่าเรื่องมันจะบานปลายถึงขนาดนี้
อืม อย่างเขาว่าเราเป็นตัวเสี้ยมทำให้เด็กสองคนคือมิ้นท์หมากบาดหมางกัน
คือจริงๆตรงเนี้ยพลอยว่า คือน้องเองอ่ะตัวน้องเองอ่ะน้องก็คือเป็นเป็นเป็นผู้เป็นผู้ใหญ่คนนึงเป็นเป็นใช่ไหมคะแล้วทีนี้ครอบครัวหรืออะไรเงี้ยคือเป็นผู้จัดการอ่ะมันก็ ถามว่าเขาจ้างเรามาเขาก็จ้างเรามาดูแลเรื่องผลงานเรื่องสื่อเรื่องอะไรแบบเนี้ยถูกไหมแต่ถ้าชีวิตส่วนตัวเราไม่สามารถไปบังคับใครได้อยู่แล้วเพราะว่าเพราะว่าเหมือนเราอย่างเงี้ยน้องสมมติน้องเราเองเงี้ยเรายังบังคับน้องไม่ได้เลยว่าเฮ้ยเธออยากคบคนนั้นเธออยากคบคนนี้เราก็ห้ามไม่ได้อยู่แล้ว ในส่วนของตรงเนี้ยมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าเพราะว่ามันไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะ
เพราะว่าส่วนหนึ่งมันเป็นผลประโยชน์จากการเรื่องของพรีเซนเตอร์ที่มีการตัดน่องตัดหน้าอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยอย่าง
อ๋อ
เหมือนเป็นโฆษณาตัวหนึ่งที่อาจจะจ้างหมากมิ้นแล้วเหมือนพี่แพรไปเอา คิมเบอร์รี่ไปอะไรอย่างเงี้ยเออมันเลยทำให้เป็นประเด็นขัดใจเหมือนเป็นการผลขัดผลประโยชน์กันระหว่างผู้จัดการสองคน
อ๋อ พลอย พลอยว่าจริง จริงๆแล้วอ่ะต่อให้พี่แพรพี่แพรเขาเป็นผู้จัดการใช่ไหมคะคือเต็มที่แล้วอ่ะเขาก็มีหน้าที่ได้แค่เชียร์ว่าโอเค ลูกค้าจะเอาคนนี้ไหมคะลูกค้าคนแนวนี้ไหมคะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะคนที่ตัดสินใจอ่ะทุกอย่างอ่ะมันก็คือเจ้าของเงินเจ้าของสินค้าถูกไหมคะมันไม่มีใครสามารถมา ทรงอิทธิพลขนาดที่จะสามารถแบบชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ได้เพราะว่าตรงเนี้ยก็คืออยากให้ทุกคนแบบลองฟังหูไว้หูดูอะค่ะว่าเรื่องราวมันอาจจะไม่ได้เป็นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันตอนเนี้ยมันอาจจะแบบมาจากว่าบุคคลที่สามสี่ห้าทำให้มันบานปลายจนเหมือนแบบผิดใจกันมากเพราะว่าจริงๆคนสองคนอาจจะไม่ได้มีอะไรรุนแรงกันขนาดนั้นนะคะ
ตรงนี้มีต้อง ต้องมี มีเครียดไหมจริงๆแล้ว เพราะเราโดนค่อนข้างเยอะ
เราก็ต้องเครียดอยู่แล้วคือคนเราอ่ะคือเราก็ไม่ชอบให้ใครมาไม่ชอบเราแล้วเราก็ไม่ชอบให้ใครมาโกรธมาแค้นเราอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเครียดอยู่แล้วเราก็ต้องมีไม่สบายใจอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าในส่วนของตัวเราเราเรารู้สึกว่าเราผิดหรือว่าเราแบบ มีอะไรที่มันไม่ดีหรือต้องปิดบังหรืออะไรเงี้ยเราไม่ใช่แบบนั้นไงคะก็คือถ้าเกิดว่าใครอย่างเงี้ยเราก็พร้อมจะพูดคุยพร้อมจะเคลียร์ได้อยู่แล้วค่ะ
กลัวเขาจะออกมาแฉอีกไหม
พลอยว่าคือคุณแม่พลอยว่าที่คุณแม่พูดอ่ะอาจจะไม่ไม่ไม่ได้เป็นเรียกว่าแฉหรอกเขาเรียกว่าคุณแม่เขาก็คือหวังดีกับน้องก็คือชี้แจงชี้แจงน้องหมากมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าตรงของตรงเราเนี่ยมันอาจจะเป็นตรงไหนที่เราที่อย่างที่บอยบอกอะพลอยคิดว่ามันเข้าใจผิดกันมากกว่าซึ่งถ้าสมมติคุณแม่ออกมาพูดอีกอะก็พลอยก็โอเคก็น้อมรับทุกคำพูดของคุณแม่อยู่แล้วแต่ว่าใจจริงอะอยากให้มาคุยกันเองมากกว่าว่าเออมันผิดใจกันยังไงใช่แบบคือเพราะว่าเหมือนเราอะเหมือนเราเป็นเพื่อนกันอยู่ในวงการเดียวกันอย่างเงี้ยจริงๆเราก็โทรศัพท์กิ้งกังหรือว่าคุยกันข้างหลังก็ได้เราคือไม่อยากให้คุยกันอย่างเงี้ยอย่างนี้มันกลายเป็นว่า
ผ่าน
เหมือนเราแชร์ให้คนนอกมาเข้ามาแทนที่มันจะสมานใจแบบกันได้กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่อย่างเงี้ยค่ะในความคิดพลอย
ผ่านใคร กลายเป็นคนมองว่าหมากเป็นคนก้าวร้าวไปตอนนี้หลังจากที่มีบทสนภาพไลน์
ภาพไลน์ออกมา
อืมคือตรงเนี้ยตรงเนี้ยพลอยอะไม่ตอบแทนน้องเพราะว่า คือเพราะว่าน้องอะเดี๋ยวว่าพลอยว่าน้องเขาคงจะแบบ ออกมาคุยออกมาพูดว่าเอออะไรเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะน้องคงก็มีเหตุผลของน้องแต่ว่าถ้าถามพลอยในส่วนของพลอยที่พลอยรู้จักกับน้องมาหลายปีเนี่ยน้องก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นคือสำสำหรับตัวเรานะน้องก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นคือน้องก็ยังแบบ คือน้องก็เป็นคนโอเคพลอยว่าเขาเป็นคนเด็กผู้ชายที่ใช้ได้คนหนึ่งอะแต่ว่าเหตุผลของการพูดไลน์อะไรพวกเนี้ยก็คือให้เขาลองคุยกัน คือให้เขาเป็นคนมาพูดเองดีกว่าว่าอะไรเป็นอะไรยังไงเพราะว่าพลอยกลัวว่าถ้าตอนเนี้ยมันเป็นมันเป็นประเด็นจากการจับคำพูดของคน
อืม
คือถ้าเราอะ เอาอันเนี้ยพลอยมาพูดแทนน้องหมากอีกอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่า คนก็จะจับคำพูดพลอยถ้าเกิดพลอยพูดอะไรผิดไม่ดีไปพลาดไปอย่างเงี้ยมันก็จะต่อความไปพลอยก็เลยคิดว่าพลอยอยากจะรอให้น้องเป็นคนมาพูดเองดีกว่าเพราะว่ามันเป็นความในใจน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่า เห็นว่าช่องเรียกให้ ออกมาแถลงด้วย
ก็
อยากให้มีการแถลงให้ชัดเจน
คือจริงๆแล้วอะไม่พลอยไม่แน่ใจว่าคือมันจะใช้คำว่าแถลงได้เปล่าแต่ว่าเป็นธรรมดาของเด็กที่มีผู้ใหญ่ดูแลค่ะก็คือน้องเขาก็ต้อง เพราะผู้ใหญ่อะเขาก็ต้องเรียกมาคุยอยู่แล้วว่าโอเคถ้าคนในบ้านมันมีปัญหาอะไรกันว่าเออมาเคลียร์กันอย่างเงี้ยก็คือเหมือนมาไกล่เกลี่ยกันมากกว่าแต่พลอยไม่แน่ใจว่า เขาจะแถลงหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการเคลียร์ภายในครอบครัวหรืออะไรเงี้ยพลอยก็ไม่แน่ใจอันนี้คือต้องรอให้ทางผู้ใหญ่กับทางน้องเป็นคนคุยอะค่ะ
เห็นบอกว่าน้องเองมีถึงขั้นแบบว่าทางช่องอาจจะแบนงานด้วย
คือในส่วนของตรงเนี้ยอันเนี้ยเรายังตอบแทนใครไม่ได้เลยแต่ว่า ก็ จริงๆแล้วพลอยก็ไม่ไม่ได้อยากให้เรื่องมันบานปลายขนาดนั้นนะคะก็คือเพราะว่าน้องเองอ่ะคือถ้าสมมติว่าในส่วนของตัวไหนที่น้องผิดพลอยว่าน้องเขาเต็มใจน้อมรับอยู่แล้วแล้วก็พร้อมจะปรับปรุงตัวแล้วก็คงเป็นบทเรียนให้เขาเพราะฉะนั้นคงไม่คงถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้เรื่องใหญ่ขนาดนั้น
มันมีผลกระทบกับงานไหมเพราะว่าจริงๆเรื่องราวการด่าพ่อล่อแม่ว่ามันค่อนข้างรุนแรงนะ
คือถามว่าณตรงนี้
งานพรีเซนเตอร์หรืองานอะไรต่าง
พลอยคิดว่ามันเป็นตอนเนี้ยเรื่องงานอ่ะมันคงเป็นอีก next step หนึ่งคือคงต้องรอให้เรื่องราวมันดำเนินการต่อไปแต่ว่าณตรงเนี้ยพลอยว่าสิ่งที่มันกระทบกระเทือนจิตใจที่สุดก็คือตัวน้องเองอ่ะก็คงรู้สึกไม่ดีที่ทำให้ทุกคนน่ะรู้สึกผิดหวังหรือเสียใจพลอยว่าตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องความรู้สึกมากกว่าที่ที่ตอนนี้เขาอยากจะ save มากที่สุดอะค่ะ
ถามว่าตอนเนี้ยหมากเครียดไหม
มันต้องเป็นธรรมดาอยู่แล้วค่ะคือคนเราอ่ะคือ
ๆเครียดไหมแต่เรื่องเรื่องเรื่อง
มีในข่าวเชิง
แฉ
เอ่อ
กำกับปะ
ไม่อะ
จริงๆมันเป็นเหตุการณ์เดียวกรณีที่ต่อเนื่องกันมาไหมอันเนี้ย
คือตรงเนี้ยหนูพลอยตอบแทนเขาไม่ได้แต่ว่า มันเป็นธรรมถ้าตอบแบบธรรมชาติเลยนะพลอยว่าเขาเครียดอยู่แล้วมันเป็นธรรมดาว่าคนเรามันมีใครมาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยมันก็ต้องรู้สึกไม่สบายใจอยู่แล้วเพราะว่า
คือเราเห็นใช่ไหมเขาเครียด
เขาก็เขาก็ต้องไม่สบายใจอย่างมากอยู่แล้วที่เขาทำให้แบบเออหลายๆคนแบบรู้สึกหรือว่าเป็นเรื่องราวขนาดเนี้ยค่ะ
อืมตอนนี้คืองดรับงานทุกอย่างเลย
ทำงานทุกวันเลยค่ะไม่มีวันไหนงดเลยเพียงแต่ว่างานที่เราทำทุกวันนี้มันอาจจะเป็นการถ่ายละครแล้วก็มันอาจจะเป็นอย่างสมมติงานบางอย่างเนี้ยมันก็เป็นงานภายในมันก็เลยไม่เจอแต่จริงๆแล้วอ่ะน้องอ่ะตารางคิวเขาเหมือนมันเป็นงานที่รับมาแล้วมันไม่ได้แคนอะไรเลยก็คือทำงานปกติดีทุก
อื ม
เจ็ดเจ็ดวันติด
วัน ใช่ทำงานทุกวันค่ะใช่
ก็คือเจ้าของงานเขาก็ยังไม่ได้มาแบบว่าไม่มีอะไร cancel ไม่มีอะไร
ยังพลอยว่ายังไม่มีอ่ะจริง
มันอาจจะเร็วไปด้วย
ไม่พลอยว่ามันยังไม่มีและอย่างหนึ่งอ่ะคือด้วยตัวหมากเองเนี่ยแต่ถ้าสมมติว่าวันนี้ถ้าวันที่หมากออกมาพูดเงี้ยพลอยคิดว่าหมากเขาคงมีเหตุและผลมาอธิบายทุกคนว่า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 อะไรมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะคือว่าพลอยว่าพลอยในความคิดของพลอยนะพลอยก็อยากให้เรื่องหนักได้กลายเป็นเบาลงแต่ว่าในส่วนของตรงนี้สุดท้ายสุดแล้วมันก็ต้องอยู่แต่ที่ผู้ชมและคนดูถูกแล้วถูกแล้วว่าว่าเป็นจะเป็นยังไงต่อ
อะอย่างตอนนี้แฟนคลับหมากค่อนข้างแบบว่า แบบว่ามา Anti ค่อนข้างหลายคนเหมือนหลายกลุ่มเหมือนกัน
มีตั้งแอนตี้มาอะไร
Anti หมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
ก็เข้าใจพลอยก็เข้าใจทุกคนจริงๆเพราะว่าคือตอนเนี้ยมันเป็นการแบบคือตอนเนี้ยทุกคนยังไม่มีใครได้ยินว่าน้องพูดอะไรหรือคิดอะไรหรือเหตุการณ์มันเป็นยังไงก็คือตอนเนี้ยเรารับฟังจากฝั่งหนึ่งซึ่งมันก็คือมันก็เป็นการบอกเล่าจากมุมมุมมุมหนึ่งของคนใช่ไหมคะแต่ว่าอีกมุมหนึ่งอ่ะมันยังไม่มีคนเล่าทีเนี้ย ก็มันเป็นธรรมดาที่พอมันฟังด้านเดียวมันก็ยังไม่เคลียร์ไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะทีเนี้ยก็อยากให้เขาลองเปิดใจดูว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาที่น้องหมาออกมาเคลียร์มาอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนลองฟังน้องดูว่าเป็นยังไงว่าถ้ามันเออถ้าน้องผิดน้องถ้าเขาน้องยอมรับหรือว่าถ้ามันมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาใช้วิจารณญาณดูอีกทีนึงว่ามันจะพอแบบเปลี่ยนเรื่องให้มันดีกว่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวลองฟังดูก่อนแล้วกันค่ะเพราะก็อยากให้ทุกคนลองให้โอกาสน้องก่อนนะคะ
อยากฝากบอกอะไรกับแฟนคลับหลายคนที่ตอนนี้เปลี่ยนจากรักมาเป็น Anti แล้ว
ก็ จริงๆพลอยก็ไม่ได้แบบเราก็พูดไม่ไม่ได้เก่งมากแบบขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็สำหรับคนที่โอเคจากเคยรักเคยชอบน้องหมาก็คือสนับสนุนกันมาก็คือขอบคุณมาตลอดนะคะแต่ว่าถ้าวันนี้มีคนบางกลุ่มหรือบางคนที่อาจจะมีการเข้าใจผิดกันแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกที่ไม่โอเคกับน้องอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างน้อยเนี่ยก็ลองคิดถึง ผลงานที่ผ่านมาของน้องการกระทำที่ผ่านมาของน้องดูว่าเออจริงๆแล้วน้องเป็นคนยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลองฟังเหตุผลน้องก่อน ถ้าสมมุติฟังแล้วแล้วว่ามันยังมันเป็นยังไงเราค่อยมาตัดสินใจกันอีกทีว่าถึงตอนนั้นน่ะคุณจะมีความรู้สึกยังไงกับน้องอะไรเงี้ยค่ะแต่โดยส่วนของตัวพลอยที่ส่วนตัวเงี้ย พลอยก็ยังรู้สึกว่าน้องอ่ะเป็นเป็นคนแบบคือสำหรับเรานะเราก็คิดว่าเขายังเป็นน้องที่ดีกับเราและน่ารักกับเราอยู่ แต่ทีเนี้ยส่วนส่วนของตรงเนี้ยต้องให้ทุกคนตัดสินเองมันต้องเป็นแต่ละบุคคลนะเนาะ
น้องจะออกมาแถลงข่าวเมื่อไหร่อะไรยังไง
คือว่า
เห็นว่ากำลังเคลียร์คิวหรือว่าเห็นเมื่อวานก็พรุ่งนี้ก็จะมี
พลอย พลอยยังไม่วันนี้พลอยมางานนี้กับน้องเบลใช่ไหมคะก็เออเลยยังไม่ได้มีการพูดคุยกันแบบอัปเดตล่าสุดว่ายังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า ยังไงก็ตามแต่เขาไม่ได้นอนใจอยู่แล้วเขาก็ต้องอยาก เขาก็ต้องอยากมาให้ทุกให้ทุกคนเข้าใจว่าอะไรเป็นยังไงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมันได้อ่ะคือเขาต้องรีบออกมาอยู่แล้วต้องเร็วที่สุดอยู่แล้วค่ะ ได้ขอบคุณ